สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Hot Wheels Thailand ทุกคนนะครับ ครับหลังจากคลิปที่แล้วนะครับที่ได้สอน แกะเป็นตัว body ไปแล้วนะครับแล้ววันนี้ ก็จะมาสอนโมสีครับทำสีรถอันนี้ตัวนี้ผมได้กัดสีเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัว body รถของเพื่อนๆตอนแรกก็จะมาเป็นแบบสีที่มีสีสันสวยงามแบบนี้นะครับ ถ้าเราอยากจะเปลี่ยนสีจะต้องทำยังไงขั้นแรกเราก็ต้องใช้ตัวทินเนอร์นะครับเพื่อนๆนี่กัดสีเพื่อนๆหาแก้วมานะครับ แล้วก็เททินเนอร์ไป ให้ท่วมตัว body รถนะครับ ตัวนี้ผมกัดสีแล้วตัวนี้เป็น Toyota Altis นะครับคลิปเป็นตัวที่รีวิวไว้นะครับสีเงินบอลสีบอลนะครับที่เคยรีวิวไว้คลิปก่อนหน้านี้นะครับตัวนี้ผมกัดสีเรียบร้อยแล้ว แล้วทีนี้ พอตัวเทตัวทินเนอร์ลงไปแล้วนะครับเพื่อนๆก็เอา body ลงใส่ลงไปในทินเนอร์นะครับทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ตัวทินเนอร์ก็จะกัดสี body ของเพื่อนๆนะครับออกมาได้ใน รูปแบบนี้นะครับ ทีนี้ก็พร้อมที่จะไปทำสีต่อได้นะครับ แล้วก็ผมมีสีตัวที่ทำแล้วอันนี้คือรถที่ผมทำแล้วครับ ตัวนี้ผมใช้เทคนิคบังพ่น2สีนะครับใช้สีขาวกับสีแดงบังพ่นทำยังไงบังพ่นเพื่อนๆก็ ต้องใช้ กระดาษกาวนะครับเทปกระดาษกาวนะฮะ คืออย่างสมมุติอาจจะผมจะสาธิตให้ดูผมแค่อันนี้สาธิตก่อนนะครับอย่างสมมุติผมอย่างตัวนี้คันนี้ผมใช้สีขาวกับสีแดงแต่ก่อนอื่นเพื่อนๆต้องลงรองพื้นไว้ก่อนนะครับอย่างสมมุติตัวนี้ ผมใช้ขาวกับแดงผมรองพื้นสีขาวทั่วทั้งรถก่อนนะครับพอรองพื้นสีขาวทั่วทั้งรถเสร็จสัก2รอบนะครับเพื่อนๆก็ใช้กระดาษกาวบังพ่น ผมบังแบบนี้ บังไป ตัดเป็นรูปสามเหลี่ยมบนหลังคา บังไปครับแล้วก็พ่นสีแดงช่วงหลังนะครับ ผมใช้เทคนิคนี้นะเพื่อนๆบังพ่นโอเค อันนี้ทีนี้เราก็จะได้รถที่ เป็นสีที่ต้องการของเราแล้วครับ ตัวนี้ผมทำเสร็จแล้ว แล้วก็มีตัวนี้ ตัวนี้เป็น Ford Shelby ครับ สีแดงก่อนหน้านี้จะเป็นสีแดงผมก็ทำสีขาวแล้วก็ติดดีคอเรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ก็ใช้บังพ่นเหมือนกันครับ ใช้เทปกาวแปะ เป็นไงครับเพื่อนๆสวยไหมครับ นี่ผมได้มา2คัน ทำไว้ที่ทำไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาสอนติด decal แล้วกันนะครับ คือเนี่ยครับที่เป็นลายแบบนี้ครับ จะเป็น decal ครับ ติด decal เดี๋ยวคลิปหน้ามาสอนติด decal แล้วกันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ถ้าเพื่อนๆชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ